สวัสดีครับ ในรายการเกล็ดประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาไขความลับของสำนวนที่เราใช้กันบ่อยๆ นั่นคือ แพะรับบาป หรือ Scapegoat ทำไมต้องเป็นแพะ หลายคนคงรู้ว่าสำนวนนี้หมายถึงการโยนความผิดให้คนบริสุทธิ์ แต่ต้นกำเนิดของมันย้อนกลับไปในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ของชาวยิว เมื่อเกือบ 500 ปีที่แล้วครับ ต้นกำเนิดของคำนี้ปรากฏครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1530 ในพระคัมภีร์ไบเบิล ฉบับแปล เพื่ออธิบายพิธีกรรมในวันไถ่บาปของชาวยิว ซึ่งใช้แพะสองตัว ตัวแรกจะถูกฆ่าบูชายัญถวายพระเจ้า เพื่อขออภัยโทษ ส่วนแพะตัวที่สองนี่แหละ คือแพะรับบาปตัวจริง นักบวชจะทำพิธีถ่ายโอนบาปของชาวอิสราเอล ทั้งชุมชนไปสู่แพะตัวนี้ จากนั้นมันจะถูกปล่อยนอกชุมชน สู่ดินแดนรกร้าง เพื่อให้มันนำบาปทั้งหมดติดตัวออกไปจากผู้คนอย่างถาวร ดังนั้น แพะรับบาปจึงไม่ใช่แพะที่ถูกฆ่า แต่คือแพะที่ต้องแบกรับความผิดทั้งหมด แล้วถูกขับไล่ออกไปจากสังคมนั่นเอง ซึ่งความหมายนี้เองที่ถูกนำมาใช้กับการปรักปรำผู้บริสุทธิ์ในสังคมปัจจุบันครับ